สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการจืดจาง อี พี นะครับวันนี้เรามีไปขับรถใช้คำว่าเราไปขับรถเล่นกันนะครับที่คลองสิบห้านะครับจุดประสงค์ของเรานี่นะครับไม่มีอะไรเลยนอกจากการออกเดินทางไปหาขับรถนะครับไปกินกาแฟกันนะครับผมจะมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่คลองสิบห้าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปนะครับสวัสดีครับผมเจจืดจางนะครับผมเรามาอยู่กับการท่องเที่ยวมันนานๆทีมากนะที่ผมจะมาทำคลิปในแนวท่องเที่ยวในแนวอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้นะครับผมเราจะเดินทางนะครับไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะครับผมคือผมมองว่ามันมีความวินเทจมากนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตรงนี้แล้วก็มีจานเถานะครับจานเถาก็จะไปกับเราด้วยนะครับผมจาน THAOWAN นะครับผมไปเอาเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอจานเถาก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถของผมเองนะครับ นี่ ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ถือว่าโก้นะครับโก้เสียวอยู่นะครับคันนี้คือผมบอกเลยว่าบุคลิก character อะไรเงี้ยคืออาจจะเบาๆนิดนึงนะครับผมทีนี้ก็ real ๆเลยนะครับผมเห็นคนบอกว่าคันนี้เนี่ย สตาร์ทนานนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่ามันนานจริงเปล่าทำมาใหม่แล้วนะครับน่าจะไม่นานแล้วอุ้ย ทุกคนผมลืมโม่งสีม่วง จริงๆผมจะมาปิดปิดปากแหละแต่ว่าเอามาพันปิดไปก่อนโอเคการเดินทางครั้งนี้เราจะไปกันสองคนนะครับไปกินกาแฟกันสิบห้าปกติจะไปไม่ถ่ายก็ได้แต่อยากให้ทุกคนได้รู้มุมอีกมุมหนึ่ง เป็นไงครับ บางคนบอกว่าหลายที่หลายที่นะครับเจอทีนี้ไปหวานเจี๊ยบ นะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าทุกคน Let's go เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ผมมีกล้องคออยู่ ติดไว้ตรงนี้จัดไป ก็คอเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ยังดูอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องแวะมาเติมน้ำมันนะครับผมช่วงคลอง คลองสามนะครับอาเทคนะครับ เรียบร้อยครับเราถึงปั๊มแล้วเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงเราวันนี้ ได้ ซิ่งด้วยกันแล้ว ดีใจว่ะ สวัสดีครับจันเหาวันนี้เป็นต่ายจากช่องจืดจางนะครับ
ครับผม ผม THAOWAN นะครับผมจากไดเอานะครับผม
Yes sir คือวันนี้นะชิวๆจริงๆวันนี้วันนี้ชิวๆขับรถกันเล่นๆนะครับผม
บรรยากาศเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ร้อนๆปวดก้นหน่อยๆ
ใช่ นี่
อืม
ก็คือจุดประสงค์คือไม่มีอะไรไปกินกาแฟนิดๆหน่อย
อืม
ใช่ชิวๆเลยสำหรับใครที่ชอบเรื่องรถนะครับก็สามารถแวะมาดูได้ฝากบักเพลอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับจริงๆมันชื่อจานมันชื่อบักเพลอนะ
บักเพอร์เหรอ
บักเพลอ purple อ่า
อ่าพับเพอร์อ่า
บักเพลอเราเรียกสั้นๆเนี่ยเราเรียกสั้นๆว่าเออบักเพลออะไรเงี้ย
อ่าเพอร์ บักเพอร์
บักเพลอลองลองคอมดูบอกเลยว่าอีอาร์เลยคันเนี้ย โอ้โหนี่
โอ้ จิโก้จัดอ่ะ
โอ้โห
จริงๆนะ ถ้าเป็นแฮนด์อย่างเงี้ยนะ
ใช่
เข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเอากันเลยอาจารย์
จริง
อุ้ยเลี้ยวไงเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวไงอ่ะ
เลี้ยวก็ต้องอีกแขนหนึ่งยกแขนหนึ่ง
อ๋อก็บิดเอาอาจารย์นี่ผมมีอะไรจะบอกด้วยได้ไหม ผมเอารถมาไว้ที่บ้านใช่ไหมวันแรกแล้วผมเอาไปจอดอยู่หน้าบ้านกำลังสตาร์ทไปเปลี่ยนเคสโทรศัพท์เพราะว่าเซียนมากเซียนขับรถมากอาจารย์ดูดิ
อืม
ได้แผลแล้วยังไม่ทำอะไรเลยเจิมแล้วอะ
แค่จอดเหรอ
แค่จอดเฉยๆล้มแปะเหมือนเราตั้งขาตั้งไว้ตรงๆไม่โดนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะทุกคนขึ้นแล้วเพราะว่าจอดล้อตรงนี้มันบิดเพราะถนนบ้านผมมันไม่มันไม่ตรงกัน
โอ้ อ๋ อ คือจานได้หักคออย่างงี้ปะ
ไม่ได้หัก
อ่ะเรียบร้อยโรงเรียนจีน
เรียบร้อยแล้วมันมันเด้งเองอะมีเจิมตรงนี้หนึ่งที่โชคดีที่ถังไม่โดน
โอ้สำคัญที่สุดคือถัง
ผมผมผมดูถังก่อนเลยอันดับแรกคือแบบอุ้ยหายแล้วแบบล้มแต่จริงๆไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนเลยใช่
รอดไปนะฮะถ้าโดนนี่คำว่าชิบหายมีแน่นอน
ครับ แล้วก็จะมีแค่ตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนิดเดียวแล้วก็ตรงนี้
ตัวนี้เปลี่ยนได้
แค่นี้เลยผมก็งงว่ามันล้มแบบไหนวะเหมือนล้มให้เราแบบตกใจเล่นๆน่ะ
ว่าดีนะ เพราะมีประกับแฮนด์มันพยุงไว้ไงทำให้ไม่โดนถังอ่ะ เพราะแฮนด์มันยาว
ถูกต้อง
ถ้าแฮนด์จานช่วงสั้นโดน
เรียบร้อยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราหาอะไรซัดกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกัน let's go
โอ้ย เสียงแบบนี้สตาร์ทติดง่ายไม่สตาร์ทติดง่าย
ไม่รู้ว่าเสียงมันจะได้ยินไหมเนี่ย Yes sir yes sir โอ้นี่นี่นี่พี่ จ้าดูกันนี้ดูกันนี้ดูกันนู้น โคตรโก้ สุดยอดเลยอ่ะ มาปั๊มหน่อยครับ สวัสดีครับพี่เอาเก้าห้าครับพี่เอาเกือบเต็มครับไม่เต็ม
เกือบเต็ม
เกือบเต็มพี่ไม่เอาเต็มครับ ปกติเขามีแต่คนแบบเต็มใช่ไหมพี่เต็มถังอะไรเงี้ย
เต็มถังใช่
เอาเอาเอาเกือบเต็ม
เกือบเต็ม
ใช่เดี๋ยวไปซ้ำคนอื่นไงคนอื่นก็เต็มถังอะไรเงี้ย ถึงละเดี๋ยวก็ไม่นานนะจริงๆแล้ว
แบบจัน
แป๊บเดียวเท่านั้นถึงละว้าว นี่ นี่แหละเท่มากนี่หรือเปล่าเราสั่งกาแฟตรงนี้หรือเปล่าสวัสดีครับ
เอาเมกาโน่คั่วกลาง
เอาสองเลยครับอาจารย์บานไหม
ไม่หวาน
โอเคครับเหมือนกันเลยถ้าใครอยู่โซนๆรังสิตนะครับมาได้ข้อสิบห้า
ร้านชื่อว่าคาเฟ่กับต้นไม
ชั้วร์กาแฟเปล่าอาจารย์กาแฟกับต้นไม้เปล่าต้นไม้จริงนะบอกเลยว่าบรรยากาศร่มรื่นมากถ้าบรรยากาศมันถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ร้อนอะโอเคเลยอันนี้ก็ต้องหลบหลบกันหน่อยโอ้โหตรงนี้ก็เป็นคลอง
เออว่ะ คือถ้าใครชอบแดดก็ไม่ต้องหลบอ่ะเออ
ใช่ถ้าใครถ้าฝรั่งอะจะนั่งเลยกลางแดดเลยคืออยากตัวดำจัดอะ
ตัว จริง
อยากแบบตัวผิวแทนสีผิวแทนอะไรเงี้ย
คนดำก็อยากขาวนะคนขาวก็อยากดำ
โอ้ ใช่นี่นี่นี่ตรงนี้ไหมจานตรงนี้ไหม
นะ
feel แบบใกล้ๆชิดกับธรรมชาติหน่อยเอา
L D S 的神破山提水啦，不行来，都是的，ไปเสา ตู้ใส่นู่น什么ผมเอาขนมปังปิ้งเนยสดคู่หนึ่งครับแล้ว เนยนมครับแล้วก็เกี๊ยวซ่าเฟรนช์ฟรายหนึ่งครับ
ครึ่งชั่วโมงเอาไงจากกรุงเทพอะถ้าใครอยากแบบหาร้านกาแฟชิวๆนี่มาแล้ว อันนี้คือเขาวางให้เลย
ใช่ครับคือเราก็ชอบเนาะอะไรที่มันแบบอยู่กับธรรมชาติจริงๆอ่ะตามหามานานนะ
ธรรมชาติใช่ไหมอาจารย์ใกล้ๆอ่าเขาเขาเรียกเขาเรียกว่าได้กลิ่นธรรมชาติเลยแหละอ่าได้กลิ่นเลย
แบบเนี้ย ได้กลิ่นแบบผมแบบรู้สึกผมได้สัมผัสอ่ะ
ได้ได้ได้สัมผัสกับธรรมชาติใช่
ใช่แล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะตอนนี้
ใช่ใช่อาจารย์
เออเนาะชีวิตคนเรา
ใช่ อ่าใช่ทุกคนฝากเสื้อด้วยนะครับอันนี้นี่ นี่นะครับพี่ชายส่งมาให้นะครับผมจากตุรกีนะครับเสื้อตัวนี้ฝากได้ผมส่งเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับเป็นเสื้อนี่ นี่
Office of Financial Based Motorcycle
เฮ้ยอ่านออกเหรอ
อ่านออกครับอ่านออกเขียนได้ครับ
เฮ้ยอ่านออกเขียนได้นะ
ภาษาอังกฤษนี่ผมถนัดเลยปกติผมไม่ได้อยู่ที่ไทยอยู่แล้ว
อ๋ออยู่
เพิ่งเพิ่งเพิ่งย้ายกลับมาอยู่
ล่าสุดกลับมาจากไอ
มาจากอิตาลีฮะ
อิตาลี
ใช่
ไงแล้ว
เออไปเรียนเรียนทำปอเปี๊ยะมาที่นู่น
ปอเปี๊ยะไอแล้ว
ปอเปี๊ยะไทย
มาปอเปี๊ยะไทยก็คือว่าเราไปเรียนทำปอเปี๊ยะที่นู่นมา
ใช่ฮะไส้ไส้หมู
แล้วก็อะ
ไส้หมูด้วย
ไส้หมู
ใช่ที่อิตาลี
อ่า
ไม่ใช่คนไทยสอนคนอิตาลี
ยากมากยากมากถ้าคนอิตาลีสอนไส้หมูนี้ไม่ใช่เล่นๆเออ
ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยฮะ
ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับพี่แจ็คคือมันไม่ใช่เรื่องเล่นเลยที่คนเราจะเรียนการทำเกี๊ยวหมูนะฮะผมต้องบินไปไกลถึงอิตาลีเสร็จแล้วกลับมาที่เนปาล
เออเออได้ อ่า อิตาลี อ๋อคือคือเราไปสองประเทศเหรอ
ไปสองประเทศฮะ
เอ้ย
ที่เนปาลนี้ฝึกปั้น
ฝึกปั้น
อิตาลีฝึกไส้
ฝึกไส้
ใช่ที่นี่ฝึกแป้ง
อ่า อืมก็คือว่าก็คือว่าเราก็ฝึกแต่ละที่คือต่างกันอิตาลีไปฝึกอะไรมา
เราก็ อิตาลีเอ่อฝึกแป้ง
ฝึกแป้งถ้าเป็นเนปาล
อ่า เออฝึกไส้ <laughs> ดูไม่เหมือน
เอ้ยไม่ไม่เหมือนเหมือนเดิมนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยบ้า
โอ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับขอบคุณครับ
วิตามิน
<laughs>
<laughs> ธรรมชาติไง
มันชอบแบบว่าไวมากเลยมดอ่ะ
ชัวร์ครับ มดใช่ไหมครับ
ใช่
อย่างไวครับ
อืมใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่คือทุกคนผมถ่ายวันนี้คือผมถ่ายในวันที่สิบเก้าศึกแดงเดือด
ครับ แดงเดือด
ใช่ก็คือวันนี้มาปุ๊บก็คือตอนกลางคืนวันนี้ก็คือมีศึกหนักเลยแหละ
อืม
ใช่ครับว่าศึกหนักเลยจะว่าเอาเรื่องเหมือนกันกี่เปอร์เซ็นต์นะวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกี่เปอร์เซ็นต์ดีวะ
อืม การได้ดูฟอร์มของลิเวอร์พูลกับเชลซีแล้ว
มันมีทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
<laughs> เออเออ มั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้น
ตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจเลยนะเออพอได้ดูฟอร์มก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ ก็ อ่าก็ขอให้ได้เล่นอยู่แล้วนี่แต่ว่าแต่ว่าประวัติ
เออ
แมนยูไปเยือนเนี่ยไม่เคยชนะนะแดงเดือดปีนี้มันเลย มีความน่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งคือฟอร์มการเล่น
ก็ดีขึ้นนะ
แมนยูแมนยูก็กลางๆไม่ถือว่าโหดลิเวอร์พูลอาจจะ
อืม
drop หน่อยตรงที่ว่าเขาแพ้มาสามนัดละถ้ารอบนี้แพ้อีกก็สี่นัด
โอ้เชิด
ใช่มันเลยคือยอมกันไม่ได้ด้วยและอย่างมันศึกศักดิ์ศรีด้วยเอาดิอ่ะมันก็
อันนี้เราไปเยือนเขาใช่ปะ
เราไปเยือนเขาที่แอนฟิลด์
ผมอยากมีบ้านที่ข้างบ้านเป็นอู่เออเหมือนเหมือนในหนัง
ที่เป็น
The Fast อะไรเงี้ยที่ข้างข้างข้างบ้านจะเป็น
ข้างๆเป็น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 แบบรถที่ประตูเปิดขึ้น
เออประตูเปิดขึ้นแล้วจะเป็นอุปกรณ์วาง
แล้วข้างๆข้างๆอุปกรณ์อ่าชัวร์ชัวร์ชัวร์
ใช่ แล้วก็รถอยู่ตรงกลางหลายคันอ่ะโอ้
ใช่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 เหมือนเป็นโรงจอดรถ
ลงจอดรถเลยทำดีๆเลยอ่ะเก็บรถอะไรแต่งอะไรเงี้ย
เก็บรถเก่งได้เก็บมอเตอร์ไซค์เก็บได้หมด
จริง
เออเท่เท่แล้วก็จะเปิดก็เปิดนะขึ้นอะไรเงี้ย
จริงโหเท่จัดเลยอ่ะ
ผมชอบภูมิประเทศของของต่างประเทศนะคือเขาแบบว่า
อืม
หรือว่าเราไม่ไม่ไม่ชินหมายถึงว่าเราเราเลยชอบถ้าเขาอาจจะอยู่จนชินแล้วไง
อืม ปกติบ้านเขาจะไม่มีรั้วไม่มีรั้วกั้นกัน
ไม่มีรั้วเลยก็คือแบบว่าเดินเข้าไปหาได้เลย
ถ้า ใช่เท่าเท่าเท่าที่เห็นในหนังคือแม่งไม่มีรั้วเลยเว้ย
อืม
หน้าบ้านอ่ะไม่มีสวนสวนจะอยู่หลังบ้าน
คีนคีนเลย
คลีนๆเลยหน้าบ้านจะเป็นอู่เลย
อืมอืม
อู่อยู่ข้างบ้านโรงจอดรถอะไรเงี้ย นี่โคตรอร่อยเจลองกินเด็ดป่ะ
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
อืมขนมปังเนี่ยนะครับ request มา
อืม คือเขาคือเขาเขามีความอบอุ่น
อืม
แล้วแบบติดเล่นหน่อยๆ friendly อืมเขาเขาเขาไม่โกรธง่ายแต่ขี้งอนนิดๆมีความแบบ
อืม
คืออาจจะเครียดมั่งแต่เขาแบบ
อ่าอ่า
เขายอมใช่
อ่า ทำไมอาจารย์
ไม่รู้
เอา <laughs> พูดทำไม
<laughs> ไม่รู้
<laughs> อันนี้อะไรผมงง
อืม
get ไม่ get เรียบร้อยเลย
นั่งซะง่วงเลย
นั่งจนง่วงเลยได้เวลาละเราจะขับรถกลับบ้านกันชิวๆคือบอกเลยว่าวันนี้ไม่มีอะไรมานั่งกินกาแฟเฉย
ติดธรรมชาติ
ใช่ออกแบบเป็นหาธรรมชาติหาอะไรหน่อย
คือ ยังไม่เลิกติดอ่ะเออก็ยังก็ยังติดอยู่เรื่อยๆก็ยัง
ยังไม่เลิกติดอ่ะ ยังใช่
move on ไม่ได้นะ
ใช่ยังติดอยู่
จริงติดอยู่
ติดติดอยู่หน้าผากเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ติดอยู่หน้าผากโอเคไปเดี๋ยวเรา let's go กันดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเอา
ดูก็
GoPro ติดไว้ที่คอจานเถานะครับเพื่อแบบมุมเปลี่ยนมุมเป็นมุมจานเถาบ้างแบบ มุมขับของจานเถา let's go let's go let's go เดี๋ยวเข้าห้องน้ำนะครับ โอเคนี่สุดหล่อจอดอยู่นี่สองคันใครที่อยากดูเต็มๆนะครับนี่ ไม่มีให้ดูในไหน ดูได้ ใน YouTube เท่านั้น
วันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิธีการตัดรถของผมนะผมจะทุบตรงเนี้ยแล้วรถมันติดเลยเว้ย
จริงเหรอ
พอดีช่างเขาต่อสายไฟมาผิดหนึ่งสองสาม โอเค
อ๋อโอเค
ขาตั้งไม่ได้เอาขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะผมต้องทุบแรงๆอ่ะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย
เออเครื่องแรงหน่อยเครื่องแรงหน่อย
อะไรวะเนี่ยเนี่ยเขาต่อสายไฟผิดอีกแล้ว
เออเหรอ ใช่ไหมต่อไปผิด
มาดูของเจมั่ง นี่ ทีเดียวติด
ทีเดียวติด
นี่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  อ่ะตรงเนี้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
เอ อันนี้เขาทำให้นะ
เฮ้ยเจ๋งจัด
อันนี้ฝั่งนี้เป็นแป๊บโฮ
นี
ฝั่งนี้เป็นแป๊บโฮ
่
นี่ฝั่งนี้แป๊บโฮ
แบบโหเย็ดแค่
ฝั่งนี้แป๊บโฮนะครับ
เครื่องโคตรเงียบ ไป เจยูเทิร์นนะ จะถ่ายรูปรถตรงนี้แหละ ไปจอดข้างหน้าหน่อยถ่ายรูปให้เจก่อน ไปกันต่อ
วันนี้ผมได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่การเดินทางที่เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็แค่การขับรถไปกินกาแฟกัน สี่สิบ โล ห้าสิบ โล และนั่นแหละครับคือการได้ออกมาใช้ชีวิต ได้มาเจอเพื่อนร่วมทาง เจอธรรมชาติ เจอพี่ๆ เพื่อนๆ สองล้อด้วยกัน ขับรถการทักทายกัน และเราก็ได้เจออะไรอีกมากมายเลยนะครับในระหว่างทางที่เราขับรถไป และนั่นแหละครับมันเลยทำให้ผมได้รู้ว่าจุดหมายมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางเราอาจจะรู้อยู่แล้วว่าจุดหมายของเราคือที่ไหน แต่สิ่งที่เราไม่รู้เลยนะครับนั่นก็คือระหว่างทางเราไม่รู้เราจะได้เจออะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางครั้งไหน ผมการันตีเลยว่ามันจะไม่เหมือนเดิมสักครั้งเลย ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมที่ดูวิดีโอนี้จนจบ ใครอยากให้ผมไปที่ไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมและการเดินทางข้างหน้าต้องสุดกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสหาย